ให้คนคอมเมนต์เกี่ยวกับเราจะให้ทุกคนคอมเมนต์เกี่ยวกับ ช่องผม ยี่สิบคำถามครับ ถ้า คอมเมนต์กันมาเยอะๆล่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเอ่ม ก็จะคำถามน้อยเวลาก็จะคำน้อย เดี๋ยวจะเปิดหน้าด้วยถ้ามีคนติดตามถึงยี่สิบนะครับ นะครับ คอมเมนต์ทางคอมเมนต์ทางไหนก็ได้นะครับ ทางเอิ่มทางช็อตก็ได้แล้วก็ ทาง วิดีโอก็ได้นะครับแต่ละคลิปไหนคลิปล่าสุดนะครับเดี๋ยวหาไม่เจอไอคลิปที่กำลังจะลงตอนนี้ เอิ่มเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะโชว์อะไรนะครับ เดี๋ยวจะเล่นเกมนี้เรา รอโหลดก่อนครับ ถ้ามีโฆษณาก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ เปิดอินเทอร์เน็ตต้องเปิดอินเทอร์เน็ตเพราะว่าจะเล่นเกมอื่นเอ้ยตีเลย ไป ปล่อยก็ได้ โอ้ไปจิกมาสิปาก ไม่ต้องพูด ขี้เกียจพากและเจ็บคอ ปิดเลยกับเป้าหยุด เออนี่ไง ไปตายให้พวกเวรเลย ไปตาย เอ้ย อืมโดนไปโดน ไปดูดไปเลย ครัวซอง ไม่ใช่ครัวซองมันเรียกว่าทาโก้เออ พูดผิด เฮ้ยนั่นมัน อันนี้คือหลุมดำดูดไปเลย ไปเลยอ่าเอ้ยขายเหรอไม่เอา มาทำอะไรกันเนี่ย เออ ไม่ต้องมาขโมยปิตา ว้า เอิ่ม มีเกมจะโชว์เกม เอิ่มเกมอะไรดีขอคิดหน่อย เกมนี้มาทำไมอ่ะไม่ได้เล่นลบทิ้งขออนุญาตลบทิ้งเกม เอิ่มนี่เกมเฟสฟรีใครอยากให้เล่นคอมเมนต์เลย ต้องมีคำว่า คิว แอนด์ เอ ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีคำว่า คิว แอนด์ เอ เอิ่ม ก็ให้เล่นเกมก็ได้ หรือจะ เล่นเอาดีแล้วกัน นี่ ไม่ใช่อันนี้ เออ นี่ไง เอ ไอ เกีย งั้น ไม่ใช่ น่าเกลียดเออ อ่ะงั้นดูนี่ เป็นไง สนุกไหม เออแล้วก็อันไหนดีอ่ะ นี่ เฮ้ ดูแค่นี้ แล้วก็เออ หาอะไรดูเรื่องอะไรดีดูดีกว่าโอ้อะไรเนี่ยสั่งโดนปิดว้า What the hell ไปละไปละไม่เล่นละ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับมี อี พี สองด้วยแต่ว่าต้องคนติดตามถึงสามสิบนะครับบ๊ายบาย